องค์องค์องค์ที่โดนมา เขาเรียกองค์ที่โดนมาแล้วกัน
<laughs> เออครับนี่คือเหรียญ รุ่นแรกปีสองสี่หกศูนย์เนื้อเงินเนาะพี่พงษ์เนาะ
รุ่นแรกรุ่นแรก สองสี่หกศูนย์เนื้อเงินใช่ใช่ใช่เป็นใช่ไหม
เนื้อทองคำลงยา
ใช่ใช่ใช่
ปีศูนย์เก้า
ปีศูนย์เก้าเล่นเล่นตั้งแต่ครั้งแรกก็หลงหลงบ้านบ้านเราก็คือหลงหลวงพ่อเริ่มจุกเชอ
อ๋อเล่นหลวง
เหรียญรุ่นแรกเหรียญรุ่นแรกพี่มีอยู่หลายเหรียญเหมือนกันแต่ไม่ได้ติดมา
อ๋อ
กิ่งปรโมปีสองเจ็ดอะ ปีสองสองเจ็ดนะถ้าเกิดจำไม่ผิดแล้วพี่ยังเคยไปเช่า ไปเคยเช่าไปเคยเช่าที่วัดเลยเริ่ม
ที่เริ่มจากหลวงพ่อเริ่มเพราะประสบการณ์ไหมหรือว่าเราชอบ
ก็ก็ส่วนหนึ่งด้วย
หรือว่าเป็นเป็นภาพพื้นบ้านเรา
ก็ ก็ภาพพื้นบ้านส่วนหนึ่งแล้วก็ชอบด้วยแล้วก็ประสบการณ์ด้วย
อ๋อ เอาเหรอพี่มีประสบการณ์เลย
หลวงพ่อเริ่มหลวงพ่อเริ่มใช่ไหม
จำได้ไหม ครับ
เขาบอกว่าใครแขวนเนี่ยเหมือนแบบต้องลองอ่ะต้องลองเหมือนเจอดีอ่ะ
อืม เอาเหรอพี่
แต่พี่พี่เจอจริงๆด้วย
เหรอเจอเรื่องอะไรพี่พงษ์
แขวนวันแรกเลย แขวนวันแรกเลยล้มเลยรถล้มเลยลองเลย
อ๋อรถ
รู้เลยเออ
รถเครื่องเหรอพี่
ใช่เหมือนต้องว่าต้องลองแบบ
อ๋อ
ประสบการณ์มันต้องลองอ่ะแต่แต่ก็ไม่เป็นไร
อ๋อแต่ไม่เป็นไร
แต่ไม่เป็นไร เออ
อ๋อเป็นสายเหนียวเหรอพี่เป็นสายเหนียวนะ
เป็นเป็นก็สายเหนียวประมาณนั้นอ่ะใช่ใช่เหมือนกับเชิงว่าไหว้ครูแบบหลวงพ่อเริ่มต้องเริ่มอ่ะเริ่มต้นประมาณนั้นก็ไม่รู้ละ
อืม ครับ อ๋อเหรอพี่ แล้วทีนี้
แล้วก็ฟังเขามาแต่เราก็เจอจริงๆ
ครับแล้วหันมาเป็น สายตรงหลวงพ่อโสธรนี่ยังไงพี่
ก็ก็เริ่มจาก ที่แรกเราก็เราชอบก่อนนะเปิ้ล
ชอบ
แล้วก็ชอบศรัทธาด้วย
อืมอืม
แล้วก็ ที่มีลูกใช่ไหมมีลูกเสร็จแล้วก็ไม่สบาย
ครับ
พอไม่สบาย
อ๋อ
เสร็จแล้วก็สักคนก็คนโบราณใช่ไหมก็ไปไหว้หลวงพ่อว่ายกลูกให้เป็นลูกหลวงพ่อนะอะไรเงี้ยเพื่อให้หาย
อ๋อยุคนั้นเลยเหรอพี่
หายเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเออก็
ที่บนไข่บนอะไรนี้นะ
ก็ใช่ก็บนใช่ใช่
ครับ
หลายๆคนก็ประมาณนั้น
ครับ
แล้วพี่ก็ลูกพี่ก็ใช่ก็
อืม
ยกมือออกมานอกบ้านอะไหว้หลวงพ่อโสธรจุดธูปบอก
อืม ครับ ครับ
ขอยกลูกให้เป็นลูกหลวงพ่อโสธรนะขอให้หายเจ็บไข้ได้ป่วยนะอะไรก็
ครับ แต่ตอนที่รู้จักพี่พงษ์ครั้งแรกเนี่ย
ก็ก็ดี
คือรู้จักหลวงพ่อโสธรนะพี่
ใช่
ครับ
ใช่
เพราะว่าถ้าผมไปตาม งานประกวดเนาะส่วนใหญ่จะเห็นพี่วางเต็มเลย
อ่าอ่าอ่า ใช่
ใช่ไหมพี่เริ่มมาตั้งแต่ปีไหนจำได้ไหมครับหลวงพ่อโสธร
หลวงพ่อโสธรเหรอ ย้อนไปน่าจะประมาณสัก ประมาณสักสิบปีนะจ๊ะ
สิบปีเหรอพี่โอ้ไม่นานนี่
พูดถึงว่าพูดถึงว่า
ที
เราเก็บมาก่อนโน้นแล้วเปิ้ล
่ อ๋อเก็บมาก่อนแล้ว
แต่ตอนหลังคือเราก็ทำงานแล้วก็ไม่มีเวลามา
อืม ครับ
จริงๆมันมันมันเกิดมันก่อนสิบปีด้วย
อืม ครับ
แล้วช่วงนั้นพี่ทำงานธุรกิจของพี่อะพี่ก็เลยไม่มีเวลาแล้วก็ไม่ได้สนใจไม่อะไรเลยคืองานยุ่งแล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้ยุ่งเลยเก็บยาวเลย
อ่าครับ อ๋อ คือคือเก็บ เป็นนักสะสมพูดง่ายๆ
ใช่ใช่ถูกต้องเลย
เริ่มต้นจากนักสะสมนะไม่ใช่เริ่มจาก
อ่าถูกต้องถูกต้อง
ไม่ใช่เริ่มมาจากว่าเป็นเป็นเป็นเซียนพระอย่างนี้ไม่ใช่เป็นนักสะสม
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องเลยนักสะสมมาก่อน
แล้วทีนี้ ก็หันมา
ก็มันมันก็เราก็เยอะทุกวันทุกวันเจ้าองค์นี้องค์นี้สององค์เช่ามาเรื่อยเรื่อย
อืม อ่าใช่ใช่ คือสมัยนี้สมัยนี้เขาก็มาเปิดร้านกันทุกคนอยู่แล้วนะพี่เนาะ
ใช่ แล้วก็พอพอถ้าเกิดมาดูเป็นเงินอ่ะโอ้โหมันเยอะไง มันเงินมันไม่ใช่น้อยอ่ะแล้วนี้เราก็ต้องเอ้า
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็กลายเป็นต้องไปเช่าเปลี่ยนหน้าพระนั่นดูเออมันก็รู้สึกว่า
อ่าอ่าเออเออเออใช่แทนที่เราจะเช่าอย่างเดียวเราอยากได้องค์สวยขึ้นเราก็เอาของเก่าถ่ายออกไป
ใช่ใช่ ทุกคนนะส่วนมากอ่ะ ก็จะมีครูองค์ครูอะ
อ่าครับ
องค์ครูพี่มีหลายองค์นะพี่ก็ยังเก็บอยู่ทุกวันนะ
ครับ อืม องค์ครูนี่ก็คือองค์องค์แท้นะไม่ใช่องค์ครูปลอมนะ
องค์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 ที่โดนมา เขาเรียกองค์ที่โดนมาแล้วกัน
<laughs> เออครับครับ
ใช่ป่ะ โดนยาใหม่กระไหลใหม่มั่งอย่างเงี้ยเออ่เราก็เห็นแล้วก็เก็บไว้ตอนนี้ก็ยังอยู่
อ่า ใช อ่าอ่า อ่าครับครับครับ
แต่พี่ไม่ได้เอามาออกมาขายหรืออะไรก็ยังเก็บอยู่ก็ได้เนี่ยทุกวันนี้เราก็ส่องให้เป็นการเตือนสติแล้วว่าเฮ้ย
ครับ อ๋อ
เนี่ยแบบนี้แบบนี้ยาแบบนี้แบบนี้นะรู้ละ
อืม
เออก่อนนู้นมันประเภทแบบ ก็น่าจะเป็นทุกคนมั้งเขาเรียกว่า
อ่าใช่ใช่
ถ้ามีความมั่นใจอ่ะ
อ่ะพี่พงษ์ทีนี้มาโชว์พระ
ใช่ไหม ใช่ไหม
ของพี่พงษ์หน่อยเริ่มเริ่มจากเฮ้ยเอารุ่นแรกก่อนดิพี่
อ่าอ่าอ่ามามาอืมอืมอืม
อ่ารุ่นแรกนะรุ่นแรกนี้นะ
อืม
อ่า นี่คือเหรียญ รุ่นแรกปีสองสี่หกศูนย์เนื้อเงินเนาะพี่พงษ์เนาะ
รุ่นแรกรุ่นแรก สอนสี่ศูนย์เนื้อเงินใช่ใช่ใช่
องค์นี้ค่อนข้างสวยเนาะพี่พงษ์เนาะ
ก็ถือว่าก็ถือว่าสมบูรณ์อ่ะเพราะว่าพลาดร้อยกว่าปีเปิ้ลเรา
อื ม
เรา
ครับ
ถือเห็นขนาดนี้ก็ถือโอเคนะแต่ถ้าเกิดจะให้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นี้มันก็หายากแล้วมันราคามันก็กระโดดแบบ
ครับ โอ้ย
ใช่ไหม
ตอนนี้ถ้าสวยๆก็ ตีกระโดดเลยเนาะพี่เนาะ
โดดกระโดดเลยกระโดดเลยราคากระโดดเยอะเลย
อืม
อย่างนี้ถือว่าเรามีบุญบารมีแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วแล้วก็ภูมิใจแล้วแล้วพี่เล่น ไก่เก็บสะสมของหลวงพ่อไงอันนี้ก็ถือว่าเป็นสุดยอดของเราแล้วอะ
อ่าเรายังไงก็ต้องมีละไม่มีไม่ได้
ยังไงก็ต้องมีใช่ยังไงก็ต้องมี
ครับ
แล้วก็ใฝ่ฝันมาตั้งนานว่าสักวันต้องมีได้
<laughs>
เราเออเราก็เราก็พยายามมันก็ได้อะพูดง่ายๆเปิ้ล
เออใช่พี่ใช่พี่
อืม ก็ก็ต้องแลกด้วยเงินน่ะอืมแลกด้วยเงินเป็นเป็นหลัก
อ่าต่อไปเป็นเหรียญนี้ใช่ไหมครับที่เหรียญพี่พงษ์ชอบ
ใช่ไหมหลักล้านอ่ะ อันนี้ลงยา
นี่จะเป็นเหรียญ
อันนี้ลงยาสีเขียวใช่ไหมเปิ้ลใช่ไหม
เนื้อทองคำลงยา
ใช่ใช่ใช่
ปีศูนย์เก้า
ปีศูนย์เก้า
สีเขียว
สีเขียว
ปกติเราจะเจอสี
สีแดงสีแดงจะเยอะ
น้ำเงิน อ่ะสีแดงสีน้ำเงิน
สีแดงจะเยอะใช่
แดงเยอะใช่ไหมพี่
แดงเยอะแดงเยอะแดงเยอะ
อืม อืม
และสีเขียวนี่อย่างเงี้ยลงยา อย่างนี้ไม่ถือว่า นับองค์ได้เลย
นับองค์ได้ใช่ไหมพี่ชั่วโมงนี้
มีมีไม่กี่เออมีมี ใช่มีไม่กี่องค์
โอ้แต่
ที่เห็นลงในหนังสือก็มีอยู่องค์สององค์มั้ง
อืมแต่เหรียญนี้สภาพสวยมากเลย
เออ แต่ถ้าเกิดหมุนเวียนในตลาดตอนนี้ก็เท่ากับไม่ไม่เห็นเลย
ว่ากันว่าชั่วโมงนี้ต้องหลักล้านนะพี่นะองค์นี้ใช่ไหม
หลักล้านขึ้นใช่ก็ก็นั่นแหละ ก็
อืม
คนมีตองคนมาต่อล้านอย่างนี้ก็เป็นเฉยเฉย
อ่าเหรียญนี้มีคนให้ราคาล้านหนึ่งพี่พงศ์บอกเฉยๆอยู่
เฉย
อ่าต่อไปขอดูศูนย์ศูนย์เก้าก่อนเลยเนาะพี่เนาะ
ๆอ่า
องค์นี้จะเป็นทองคำไม่ลงยา
ทองคำ อันนี้อันนี้ทองคำไม่ลงยา
อันนี้ก็คือปีศูนย์เก้าเหมือนกันแต่เป็น
ศูนย์เก้าเหมือนกันเบิ้ล
เนื้อทองคำไม่ลงยา
ใช่ใช่
ครับ
คือธรรมดาเราจะเจอแต่ลงยาลงยาใช่ไหม
อ่าครับ
ลงยาก็จะมีสามบล็อกสีเขียวสีแดงสีฟ้าอะไรก็ว่าไปสีตองแต่นี่เขาไม่ลงยา
ครับ นี่ก็คัดสวยมาเหมือนกันเนาะพี่พงษ์เนาะ
ถือถือว่าพิเศษถือว่าพิเศษเลยถือว่าคัดสวยเลยถูกต้องเลย
ครับ
ทุกองค์นี้พี่พี่ไปออกบัตรรับสมาคมของทุกที่มันเรียบร้อยนะไม่ใช่วิแท้คนเดียวนะเปิ้ลนะ
อ่าอ่าครับก็คือว่า
<laughs> เล่นเล่นพระทุกวันนี้แท้คนเดียวไม่ได้นะ
ไม่ได้เดี๋ยวกลับไปกลับมาปวดหัวเนาะพี่เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้เราเราเราต้องสากลถูกต้อง
เราเล่นเราต้องให้
แล้วให้ดูว่า ใช่
ขายแล้วต้องจบอ่ะพี่
ต้องจบถูกต้องเลย เราจะคิด
ส่วน องค์นี้ นี่ก็เนื้อทองคำเหมือนกันพี่พงษ์
อันนี้อันนี้ทองคำ
อันนี้คือปี
ทองคำ ปีศูนย์แปด
ศูนย์ ศูนย์แปดนะพี่เนาะ
ศูนย์แปดใช่ อันนี้เป็นเป็นหลังยันใช่ไหมหลังยันหลังยัน
ครับองค์นี้เป็นหลังยัน
อ่าหลังยันห้าอันนี้
ปีศูนย์แปด
ปีศูนย์แปดนั่นอันนี้ลงในหนังสือเล่มใหญ่นะ
อ๋อ
หนังสือหนังสือหลวงพ่อตอนหลวงพ่อโสธรเล่มใหญ่ใช่ใช่ใช่เปิดขึ้นมาก็จะเจอเลย
แปดริ้วเหรอพี่ อืมอืม ครับ นี่ก็เป็นสภาพสวยราคาบอกได้ไหมพี่
เป็นสภาพสวย อย่างนี้ก็ห้าแสนกว่าบาทห้าแสนกว่าบาท
อ่าเหรียญ
ครับ
เหรียญเนื้อทองคำปีศูนย์แปด ราคาคร่าวๆนะพี่เนาะราคากลางก็คือ
ใช่ใช่ใช่
ห้าแสนบวกลบ
ห้าแสนบวกลบต้องมี
ไม่รวมตลับเนาะพี่เนาะ
ต้องต้องสวยด้วยนะแล้วแล้วองค์นี้ไม่มีตำหนิเลยนะเพิ่น
ครับ อ่าราคานี้หมายถึงสภาพสวยนะครับ
ต้องต้องสวย
ครับพี่
ถ้าเกิดสึกๆหรืออะไรก็ก็ตามลดหลั่นก็ว่าไป
ก็ ลดหย่อนไปเนาะพี่เนาะ
ใช่
ส่วน เนื้อทองคำอีกองค์หนึ่ง
องค์นี้องค์นี้ก็เป็นทองคำสองสองหน้า
สองหน้า
สองหน้าวงแหวน
อ่าเป็นปีศูนย์แปด
ปีศูนย์แปดเหมือนกัน
พิมพ์ เม็ดพระศกสี่สี่หรือเปล่าพี่
ใช่ใช่สี่สี่ถูกต้องเลย
ที่คางทูมใช่ไหมพี่
ถูกต้องเลย
ถ้าเนื้อทองคำจะพิมพ์นี้เท่านั้นหรือพี่
อ่า คางทูมเหรอคางทูมมันจะมีลูกอีกบล็อกหนึ่งมั้งแต่นี้ไม่ใช่คางทูมเพื่อน
อ่าอันนี้ไม่ใช่คางทูมนะ
อันนี้อันนี้ไม่ใช่คางทูมอันนี้ไม่ใช่คางทูม
ครับ
อันนี้วงแหวน
อ่าเป็นวงแหวน
สองหน้า
เม็ดพระศกสี่สี่ไหมพี่สี่สี่นะ
สี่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 ถูกต้องเลยถูกต้องเลย
ถ้าเป็นเนื้อทองคำปีศูนย์แปดสองหน้า มีพิมพ์เดียวใช่ไหมพี่
เอ่อพิมพ์อื่นพี่ยังไม่เคยเห็นนะ
อ่าเราไม่มั่นใจเนาะพี่เนาะอาจจะมีก็ได้
แต่เห็นแต่ แต่เห็นนี่บล็อกนี้พี่เห็นมา ผ่านมือพี่สามองค์อ่ะใช่ใช่
อ๋อก็คือเราไม่มั่นใจนะว่าเป็นเป็น
ใช่
เนื้อทองคำจะเป็นพิมพ์นี้ทุกองค์หรือเปล่า
ใช่ใช่แต่ที่แน่สามองค์นะพี่เห็นนะพี่ผ่านไปผ่านมือพี่ไป
ครับพี่ แล้วราคากลางองค์นี้พี่พงศ์สภาพสวย
ก็ประมาณก็สี่แสนกว่าบาท
สี่แสนบวกลบ
ใช่ใช่ใส่ตลับเพชรก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาใช่ไหม
ครับพี่ อ่าตลาดเพชรก็แล้วแต่ร้านไหน
ก็เป็นร้านแล้วแต่ ช่วงที่ตลับแพงตลับถูกด้วย
ครับอันนี้
ช่วงนี้แพงก็
พระชัยเนื้อทองคำ
ใช่น้องเนื้อทองคำ อันนี้ปีศูนย์แปดเหมือนกัน
อันนี้ก็ปีศูนย์แปดเหมือนกันไม่ค่อยเห็นนะพี่พงษ์นะ
ใช่ ก็ มีถือว่ามีเหมือนกันแต่ว่าถือว่าไม่ไม่เยอะไม่เยอะเพราะว่าเป็นเนื้อทองคำมันก็
อืม ครับ
ที่รู้อยู่กันมันก็หายากอยู่แล้วคุยงานไม่ค่อยได้เจอกัน
อืม แต่ว่าของพี่พงษ์นี้นอกจากว่าหายากแล้วยังคัดสวยอีก
แต่นี่ คัดสวยด้วย
ยังคัดสวยอีกกว่าจะจบได้แต่ละองค์
อย่างนี้จมูกจมูกไม่มีไม่มีโดนเลยนะเพื่อน
ครับ
น้องสองนี่จะรู้เลยว่าโอ้โหจมูกแบบหลวงพ่อนี่คมกริบเลยคือผ้าไม่มีตำหนิเลย
ครับ ครับ ครับพี่
เออถือว่าเป็นแบบปั๊มแรกๆปั๊มแรกๆความคมตรงจีวรตรงตรงเข่าตรงอะไรเนี่ยโอ้โหคมกริบเลยอืม
ครับพี่ สภาพนี้เท่าไหร่ปัจจุบันพี่พงษ์
นี่ก็ห้าแสนกว่าบาท
อ๋อห้าแสนบวกลบเนอน
ใช่ห้าแสน
เอาง่ายจำไม่ง่ายเลยนะครับเนื้อทองคำยกเว้นปีศูนย์เก้าห้าแสนบวกลบชั่วโมงนี้
ใช่ใช่ แล้วเกิดปีสุดคำก็ล้านแล้วกันล้านล้านขึ้น
ถ้าศูนย์เก้าก็หลักล้าน
ใช่ใช่หลักล้านบวกลบอ่ะอืมอืม
เอาต่อไปเป็นเนื้อเงินลงยามั่งพี่
เนื้อเงินลงยา
เนื้อเงินลงลงยานี้ก็จะมีหลายสีนะศูนย์เก้านะพี่เนาะแต่ว่า
ครับ
อ่า เริ่มจากลงยาสีเหลืองไหมพี่
สีเหลืองอ่าเนี่ย
ลงยาสีเหลือง
อ๋อ อันนี้บล็อกอันนี้บล็อกนิยมเลย
อันนี้ก็เป็นบล็อกอาขีดนิยมใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ มันจะมีสลับฟันปลาด้วยนะ องค์องค์นี้สลับฟันปลาปะ
อ่ามันจะมีจะมีลงยาลายอิฐกับลงยาฟันปลาเนาะ
ใช่ใช่ใช่เอ่อ ลงยาสลับฟันปลานี่
อ่าถ้ายาแบบนี้เขาเรียกว่าลงยาฟันปลา
ลงยาฟันปลานี่
ราคาจะดีกว่าลายอิฐเหรือพี่หรือว่าขึ้นอยู่กับความสวย
ดีกว่าแพงกว่า เอ่อถ้าเกิดลงยาสลับฟันปลาก็ถือว่าเป็นระดับที่แพงกว่าแล้วกัน
อ่าอ่าครับคือนี้นิยมกว่า
แต่ถ้าก็ต้องมาดูความสวยละ
นิยมกว่านะพี่นะ
ใช่ก็ต้องมาดูความสวยแล้วว่าสวยมากสวยน้อย
แต่ทีนี้ต้องเปรียบเทียบความสวยว่าเหรียญไหนสวยกว่ากัน
ใช่ใช่ ใช่แต่ถ้าเกิดลงยาสลับฟันปลากับลงยาละอิด แน่แน่แน่นอนลงยาฟันปลานี่แพงกว่า
อ่าครับถ้าสวยเท่ากันฟันปลาแพงกว่า
กินขาดถูกต้องเลย
ครับ อย่างองค์นี้ก็คือเขาเรียก อันนี้ลายอิฐเนาะพี่เนาะ
อันนี้ไล่ใช่
ครับ
ไล่เดี๋ยวนี้ก็ถือว่าสวยๆก็ ไม่เดิมสวยแล้วต้องเดิมเลยนะก็ถือว่าหายากเหมือนกันนะ
อ่าต้องเดิม กระไหลเดิมยาเดิม
เออใช่
ถ้ายากระท้อนนิดนึงก็ราคาหายไปเยอะเลย
ยากก็ราราคา จะแต่พี่ไม่เช่าเลย
เหรียญ ครับเหรียญเหรียญศูนย์เก้านี้เป็นพระที่ว่ามีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้ามียากระเทาะนิดหน่อยนี่ราคาเขา
ราคานี่นี่นี่เลย
ราคา หายไปเยอะนะครับหายไปเยอะ
หายไปเลยหายเยอะเลยครึ่งครึ่งอ่ะ
พระต้องกระไหลเดิมยาเดิมไม่กระเทาะ
ถูกต้องเลย ถูกต้องเลย
จากสามหมื่น
ก็
ทั่วๆไปสามหมื่นยาเดิมกระไหลเดิมสวย ขึ้นไปเจ็ดแปดหมื่นแสนได้เลย
เออก็ก็แน่นอนใช่ได้เลยได้เลย
ครับคือราคาห่างกันเยอะมาก
ห่างกันเยอะ
สำหรับรุ่นนี้นะครับ
คือคือพระหลวงพ่อถ้าเกิดสวยแล้วแพงเลยแต่ถ้าเกิด
อ่าคือทุกคนนะไม่ใช่เฉพาะพี่พงษ์คนเดียวนะ
ใช่ ทุกคนถูกต้องเลย
ทุกคนเล่นแบบนี้หมดเลย
ท้องตลาดมันเหมือนกันหมดเลยแต่ถ้าเกิดไม่สวย
เออ เออไม่สวย
หย่อนสวยอย่างเงี้ยห่างกันเยอะเลย
เออแปลกมากนะพี่นะแล้วแล้วก็แล้วเป็นมานานด้วยเป็นมานานด้วย
แล้วแล้วที่ ใช่ แล้วที่เขาบอกว่าอุ๊ยของผมทำไมองค์นี้ทำไมของคุณได้ห้าหมื่นแต่เอ่อขององค์นี้ห้าหมื่นอีกองค์ทำไมแสนแสนห้าเงี้ย
อ่า เออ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 
ลองมาเทียบมาเทียบก็จะรู้
เอาเราพี่ลองอธิบายดิว่าเหตุผลที่ทำไมอ่าพระรุ่นเดียวกันยาเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันพระเดิมทั้งคู่เลยแต่ว่าองค์หนึ่งอ่ะกระไหลแตกนิดนึง จะเอาสามหมื่นยังยากเลย
ใช่
แต่ถ้าเป็นสภาพเดียวกันนี่กระไหลไม่แตก บริเวณนั้นอ่ะ อยู่ในเกณฑ์แบบว่าร้อยอ่ะ
อ่า
แปดเก้าหมื่นมีคนแย่งกันซื้อ
อ้าวอ่าถูกต้องเลย
เออทำไมถึงเป็นอย่างนั้นได้วะพี่
คือคือต้องบอกว่าสวยๆหายาก แต่ถ้าเกิดเอาทั่วง่ายสภาพต่ำกว่าสัก
อ๋อ อ๋อ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะมากเยอะมากๆท้องตลาดแบบ
อ๋อก็คือเอาง่ายๆว่าเพราะความหายาก
ใช่
เพราะความหายาก
เราไปเห็นเราก็ไม่อยากเราก็มองผ่านเราก็ไม่อยากซื้อแต่สวยๆนี่เราก็ต้องถามแล้วเท่าไหร่
อืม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 เพราะความหายาก อ่า
บอกว่า
สู้เราซื้อแพงเลยดีกว่า
ซื้อแพงจบเลย
ครับ
ใช่และคำว่าสวยนี่ก็มันก็รวมถึงแบบ
อืม
พระพระ เปิ้ลก็รู้ใช่ไหมว่าพระหลวงพ่อใช่ป่ะเวลาเขาลงยาเสร็จเขาต้องลงตะไบ
อ่าครับ
ถ้าเกิดโดนตะไบที่ที่เข่า
อ่าที่เข่าส่วนใหญ่จะโดน
ที่ฐานพระที่จะโดนหู
โดนตรงตรงหัวตรงอ่าตรงเข่าตรงฐาน
ใช่ ตรงหูนี่จะโดนตรงพระเนี่ยประสงค์นี่จะโดนถ้าเกิดโดนโดนทั้งต้นหูเนี่ยราคาก็จะหายไปแล้ว
อ่า อืม อ่าวิธีดูความสวยของเหรียญศูนย์เก้านี้เนาะพี่เนาะ
ขั้นแรกถ้าเกิดพี่ดูพี่ก็จะดูอะภาพรวมกันเลยพวก